หลังนี้ เขียดซ้ายพี่น้องครับ เขียดจะหน้าเขา
โอ้เหลียงอ้อยเลยครับ เหลียงอ้อยเลย โอ้
ปูน้อยครับปูน้อยเห็นป่ะครับ หลังนี้ปูน้อยนะครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มคือเก่าครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งเก่าและก็ใหม่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ไก่ๆนะครับ ท่านทุกคน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บักภูผาฟิล์มก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณหลายหลายขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยครับอ่ะมื้อนี้บักภูผามาหาอยู่หากินครับ ปักเบ็ด ได้เบ็ดคือเก่าครับ คำมาแล้วฝนเริ่มเริ่มสิมาแล้วแหละมาคำบ่ได้ครับมืดมาเรื่อยเลย <laughs> เอาพี่น้อง เบ็ดมานี่ก็ยี่สิบหลัง ยาวเม็ดหนึ่งนะครับประมาณเม็ดหนึ่ง ใส่เบ็ดเบอร์ เบอร์หนึ่งพี่น้องครับ เห็นปะ เบ็ดเบอร์หนึ่งยี่ห้อ ระฆังนะครับระฆังทอง เห็นมายี่สิบหลังเลยเยี่ยมมา บ่ถึงยี่สิบสามครับไปสอนมาหันโอ้ย ห่อนกับห่อนครับได้อีปูครับ เขียดซ้ายครับเขียดจะหน้าเขาไปลองเบิ้ง หมายเดิมครับหมายพี่น้องหมายเดิมตามหมายเดิมเบิ้งครับ หมายสะนี่แหละ เป็นยังไงเป็นยังบ่เป็นเหลือบ่ บ่ทันเห็นบ่ดอกว่าครับสางอย่างเงี้ย <laughs> เอาพี่น้องครับไป
พี่น้องไปเบื้องหลังนี่พี่น้องครับ เห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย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 เห็นป่ะครับ พูดพูดพูด มาอย่างน้อครับ มาอย่างน้อ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหมานหมานครับหมานหมานมาแล้ว อุ้ย มีหนวดครับ อ้ายปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้ใส่ไงบ่ครับขอดูตัวน้อย โอ้เหลียงอ้อยเลยครับ เหลียงอ้อยเลย โอ้ใส่งามเดี๋ยวเอาคืนให้พี่น้องเนาะ โอ้ใส่งามแฮงครับ โอ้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  สวยเลยครับสวยเลยใส่งามครับ ปลาดุกปลาดุกครับ ใส่สวยเลยใส่สวยเลย <laughs> มาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่ง เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่น้อง เหลืองอ้อยเลยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไป จัดเก็บครับ เออเบิ้งอีกหลังครับหลังนี้ก็มีแต้มหลังนี้ก็มีแต้มพี่น้อง อันนี้เป็นปลาอย่างดินดุ๊ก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 โอ้มีหนวดอีกแล้วครับ หนวดเหมือนเดิม โอ้ตักหน่อยเถอะพี่น้อง เห็นปะ ที่ขาดแล้วพี่น้องที่ขาดแล้วที่รุดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ้งเนาะ ยันบ่อยู่ครับ แห้งเนาะพี่น้องเอ้ย ลุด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 โอ้ย ใส่สวยพี่น้อง โอ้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  ขออนุญาตเก็บครับพี่น้องใส่สวยอีกแล้วครับ ลุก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  นี่หลังนี้พี่น้อง มีเตียมด้วยครับ ขี้ดื้อขี้ดื้อ ใส่ขี้ดื้อใส่ขี้ดื้อครับ โอ้ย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  โอ้โห โอ้โหขออนุญาตถอดพี่น้อง ขึ้นมาสูงสูง ใส่ขี้ดื้อ โอ้ ไม่ง่ายไปเลย เอาพี่น้อง จัดเก็บครับจัดเก็บ